ผมย้อนแบบนี้เลยครับว่า The Batman เนี่ยเราตามมานานมาก เราตามดูมันตั้งแต่มันเปิดกล้องใหม่ๆ เราตามกันมาตั้งแต่มีข่าวว่าไอ้ทาง DC Extended Universe จะทำหนังแยกเป็นหนังแยกแบทแมนเดียว ผมว่าทุกคนรู้ข่าวมาตลอดแล้วครับเบน เอฟเฟล็กจะแสดงเบน เอฟเฟล็กจะกำกับเอฟเฟกไม่กำกับแล้วเอฟเฟกไม่แสดงแล้วแมตต์ รีฟกำกับใครจะเป็นแบทแมนดีเอาแบทแมนหนุ่มดีกว่าสุดท้ายได้ชื่อ robert pattinson หนักไปกว่านั้นแม่งมีโควิดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดครับหนังเข้าฉาย late กว่ากำหนดที่เราควรจะได้ดูเป็นปีครับซึ่งไอการที่มันเข้าฉาย late กว่าที่กำหนดเป็นปีเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่เป็นข้อดีในทางการตลาดสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เราคนดูเนี่ยรู้สึกว่า โอ้มันยิ่งนานยิ่งอยากดูเนาะเมื่อไหร่จะได้ดูสักทีเข้าสักทีแต่พ่ออยากดูจะแย่อยู่แล้วแบบนั้นฮะสำหรับหนังเรื่อง The Batman จนสุดท้ายมันมาเข้าเอาเนี่ยต้นเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็ได้ดูจนได้ ก่อนจะไปดูเนี่ยผมแอบตกใจอยู่นิดเดียวครับก็คือ2ชั่วโมง56นาทีเคี้ย <laughs> ผมหลังๆเนี่ยผมมีอาการแพ้หนังยาวครับผมไม่ค่อยอยากดูอะไรที่มันยาวเกินไปผมจะ happy มากถ้าหนังสัก100นาทีอ่ะชั่วโมงนิดๆชั่วโมงนิดๆกำลังดีดูแอนิเมชันเนี่ย8 90กว่าเนี่ยโอ้เพลินเลย แต่โอ้โห แล้วเป็นแบทแมนอ่ะคุณแบทแมนที่บอกว่าจะทำเป็นหนังนักสืบเป็น detective เป็น thriller ออกจากขนบหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดแน่นอนแต่จะเล่าอะไรว่าตั้ง2ชั่วโมง59นาที อาการก่อนจะไปดูผมรู้สึกว่ามันยาวไปไม่ว่าเลยฮะ ตั้งคำถามนี่เลยว่ามันยาวไปไหม แต่พอเข้าไปดูเนี่ย โอเคแหละพอเราเริ่มดูหนังไปเนี่ย เราก็ช่างมันอะถ้ามานั่งจับจ้องว่าแบบจบยังว่าไม่จบสักทีนี่โอ้โหมาตั้งเยอะแล้วเหลืออีกตั้งครึ่งนึงเหลือแล้ววะเนี่ยแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะไม่สนุกครับดังนั้นก็ดูมันไปละกัน ตัวเนื้อเรื่องของ The Batman เนี่ยเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกครับเอาจริงๆแล้วไม่ได้ซับซ้อนเนาะผมฟังฝรั่งเขาพูดถึง The Batman น่ะเขาก็บอกว่ามันก็คือพล็อตเรื่องราวของ Gotham City เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นฆาตกรเป็นฆาตกรที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกับที่เขาบอกเลยครับว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Zodiac Killer ทิ้งปริศนาเอาไว้ป่วนประสาทตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนแต่ในปริศนาที่ว่ามันดันทิ้งคลูบางอย่างที่เกี่ยวกับ The Batman เอาไว้ด้วยไอ้แบทแมนก็เลยโดนไอ้จิมส์กอร์ดอนเนี่ยตามมาว่าเฮ้ยมันกล่าวถึง you ว่ะ you ต้องมาดูช่วยดูแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุฆาตกรรมที่ว่าเกิดขึ้นกับคนสำคัญของ Gotham City หลายคนอย่างต่อเนื่องครับแล้วแบทแมนก็ไขปริศนาร่วมกับตำรวจไปเรื่อยๆ ตัวหนังพล็อตประมาณนี้ครับ ดังนั้นแล้วมันทำให้เราเห็นอย่างทนโท่เลยครับว่ามันมาแนวหนัง ฆาตกรรม ปริศนา การถอดรหัสปริศนาฆาตกรรมเหมือนเราดูเซเว่นเหมือนเราดูโซดีแอคเหมือนเราดู Silence of the Lamb อะไรทำนองนั้นครับ ดังนั้นใครที่มาทางนี้เนี่ยชอบดูหนังแบบใครเป็นฆาตกรนะ มันก่อเหตุนี้ขึ้นได้ยังไง การแข่งขันกันเวลาเป็นหนังฆาตกรต่อเนื่องที่มันทิ้งปริศนาไว้เนี่ยต่อให้เป็นหนังที่มัน เฉลยตั้งแต่ต้นนะครับว่าใครคือฆาตกรเนี่ย มันก็จะมีความลุ้นครับความลุ้นในการต่อสู้กันระหว่างฝั่งที่ว่าใครจะนำอยู่ว่าใครจะโดนแซงหรือยังนะครับระหว่างคนที่จะก่อเหตุกับคนที่จะตามจับ แบทแมนก็มาทรงนั้นครับแต่ว่า สำหรับผมเนี่ย ไอ้พล็อตเรื่องการ ทำการสืบหาฆาตกรเนี่ย มันน่าสนใจนะ แต่ระหว่างทางใน3ชั่วโมงที่ดูอยู่เนี่ย ผมรู้สึกว่าเรื่องอื่นๆที่มาประกอบกันเนี่ย มันเยอะไปหน่อยฮะ ไหนจะมีเรื่องส่วนตัวของเซเลน่าคลายไหนจะมีเรื่องส่วนตัวของบรูซเวนอยู่ในนั้นด้วยไอ้เรื่องที่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมก็มีเรื่องเขาเรียกว่า Crime Organization ที่เป็นเครือข่ายโยงใยมีการคอร์รัปชันทุจริตอยู่ในก็อตแธมซิตี้ แม่งเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วเรื่องมันก็คอยจะขยับออกจากการสืบตลอดเวลาซึ่งไอ้แบบเนี่ย โดยมากแล้วมันมักจะไม่เกิดกับหนังฆาตกรรมครับ เราดูย้อนกลับไปเอาแบบไม่ฆาตกรรมมากแบบไอ้ Gone Girl ก็ใช่นะ Gone Girl Seven อะไรพวกเนี้ย เราจะดูไปพร้อมกับการ พยายามไขปริศนาให้จงได้จากฝั่งตำรวจเป็นหลักถูกไหมฮะ แล้วเราก็จะค่อยๆถูกคือเรื่องมันก็จะค่อยๆถูกบิดให้มัน เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วจนสุดท้ายก่อนจะเฉลยหรือว่าทุกอย่างจะคลี่คลายเนี่ยโอ้โหมันจะเขม็งเกลียวมากๆทุกอย่างมันก็จะตึงมากๆ แต่แบทแมนเนี่ยพอแมตต์ รีฟเองมีเวลาเยอะนะครับมีเวลาตั้งเกือบ3ชั่วโมงเนี่ย มันก็เลยมีเวลาให้ไปทำนู่นทำนี่เยอะครับ ผมเองผมรู้สึกตลอดเวลาว่า ผมว่ายาวไปว่ะแบทแมนเวอร์ชันเนี่ย ยาว ลงมาได้อีกเป็นชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันกระชับอ่ะ และคิดว่าถ้ามันกระชับมันอาจจะสนุกกว่านี้นะ คือพอมันยาวแล้วมันเป็นยาวด้วยการเป็นหนังสืบฆาตกรอย่างเงี้ย มันดูไม่เหมาะกันครับกับการดูหนังที่มีการสืบหาฆาตกรแต่ดันไม่ ลุ้นระทึกตลอดเวลาแบบนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกในการมันทำให้ความรู้สึกในการดู The Batman น่ะ มีความรู้สึกถึงความยาวของมันตลอดเวลาครับ มีความรู้สึกถึง ถึงความยาวว่ามันเป็นปัญหาของหนังเนี่ยตลอดเวลาที่เราดูอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย โอเคแหละ มันยาวจริง มันไปด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราแหมมันเดี๋ยวมันก็ออกมาจากเรื่องนี้อีกแล้วปริศนาอ้าวไอ้เรื่องปริศนานี่ปัญหาเยอะมากครับปริศนาก็ไม่ดูไม่กระชับปริศนาก็ดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ปริศนาดูคิดมาไม่ค่อยดีไอ้แบทแมนดูทำไมมันเฉลย มันทำไมรู้คำตอบของไอ้ริดเดอร์ที่ถูกทิ้งเอาไว้ตลอดเวลา คำถามถามอะไรมันตอบได้ทุกอย่างเลยแต่ก็ไขปริศนาไม่ได้ปริศนาหลายๆอันดูไม่ค่อยสัมพันธ์กันการเฉลยออกมาปุ๊บเฉลยแล้ว ไม่เห็นยังไงเลยรู้อันนี้แล้วจะยังไงเหรอ ความเป็นปริศนามันดูมีปัญหาตลอดครับแล้วมันไม่พอมันไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เนี่ย ความพยายามจะเป็นหนังนักสืบของ The Batman ก็เลยดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกครับว่า สุดท้ายแล้ว ถึงแม้มันจะทำตัวเป็นหนังสืบหาฆาตกร แล้วเราเองกลับรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ไม่เต็มที่เนี่ย แต่อย่างน้อยการเดินมาทางนี้อย่างชัดเจนเนี่ย ผมว่าทำให้หนัง The Batman กลับกลายเป็นมีเสน่ห์กว่าการจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมากครับ เขาทำได้ไม่สมบูรณ์โอ้ 100% เป๊ะเหมือนหนังฆาตกรฆาตกรรมที่เราดูมาแต่ก่อนแหละ แต่ ในความไม่สมบูรณ์ที่ว่า มันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำครับ ในหนังเต็มไปด้วยฉากของบรูซเวนที่ ผมว่ามันในขณะที่ดูมันมีปัญหานะดูมันแปลกๆแต่มันก็ดูเป็นเสน่ห์ของหนังไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าอย่างที่เราดูมาตลอดครับว่าหนัง The Batman ครั้งนี้เนี่ยเขามาเชิงแบบ realistic มากสมจริงสมจังเหลือเกิน ดังนั้น พอมันสมจริงมากอะ ตำรวจเขากำลังแบบ crime scene กันอยู่ไหมฮะตำรวจกำลังดูฆาตกรทำอะไรมีหลักฐานอะไรทิ้งเอาไว้อะไอ้คิดนี่ใส่ชุดค้างคาวเดินเข้ามา <laughs> ถ้าใครจำอารมณ์ตอนดู Kick Ass ได้นะครับมันคล้ายๆอย่างนั้นเลยอะคือไอ้แบทแมนนี่มึงเป็นอะไรมากวะเนี่ย มึงแต่งตัวประหลาดๆเดินเข้ามาในสิ่งที่เขากำลังทำสิ่งที่เป็นจริงจังกันอยู่เนี่ย มันดูประหลาดแต่มันดูเป็นความประหลาดที่ผมว่าไอ้แมตต์ รีฟตั้งใจครับ เพราะว่าเขาจั่วเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหนังจะเข้าด้วยซ้ำไป ว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ย มันมีปัญหา ไอ้บรูซเวนเนี่ยมันมีปัญหาดังนั้นคุณไม่ต้องไปคาดเดานะว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำเพราะว่าอะไร พูดแบบภาษาเพื่อนๆกันมันดูเป็นคนเพี้ยนๆนะฮะ มันจะทำอะไรไม่ค่อยมีเหตุมีผลน่ะดังนั้นพอมันทำอะไรไม่มีเหตุมีผลน่ะเราก็จะคอยให้อภัยมันฮะเช่น บางทีมันเอาปริศนามาแผ่บนพื้นน่ะแล้วมันก็เอาสเปรย์มาพ่นเลอะเทอะเต็มบ้านนะฮะ ผมไม่มีประโยชน์นะมันทำทำไมวะ แต่เราเข้าใจนาย เราเข้าใจได้ว่าบรูซเวน อยู่มีปัญหานิดหน่อยอยู่มีกระทบกระเทือนเยอะเหมือนกันนี่เป็นคนประมาณนี้เราเข้าใจได้นะฮะ ดังนั้นอย่างที่บอกครับ พอหนังมันมาในท่าทีที่เราไม่ค่อยคุ้นกับการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างที่เขาว่าจริงๆด้วย มันมาในทางที่แตกต่างจริงๆด้วย แต่ใจผมว่าเขาคงไม่ได้มาทางนี้ได้ตลอดนะฮะ ไม่ได้มาทางสืบสวนสอบสวนเป็น detective film แบบเนี้ย อันนี้มันคงเป็น detective film เพราะว่าตัวละครตัวร้ายมันเป็น The Riddler มั้ง ไปภาคหน้าจะกลายเป็นอะไร อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีครับ แต่ การมาในรสชาติแปลกใหม่นี้มันก็อย่างที่บอกครับ มันช่างทำให้ The Batman คราวนี้น่าจดจำมากๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย โอเคแหละ ถึงแม้ว่าตัวพล็อตกับการดำเนินเรื่องบางอย่าง เราจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาความยาวอะไรพวกเนี้ย แต่ มันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีขนาดยาวมากๆ ที่สร้างด้วย องค์ประกอบหลายๆอย่างที่อยู่ในขั้นสมบูรณ์แบบครับ นักแสดงก็สมบูรณ์แบบมากๆ งาน production เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแบบโหมึงดีไปไหนอะ production design ทุกอย่างมันเจ๋งมากครับ การถ่ายเนี่ยไอ้ cinematography เนี่ยโอ้โหถ่ายแบบ โอ้ย มึงถ่ายสวยมากดนตรีประกอบก็สมบูรณ์มากครับ ลีลาในการเล่าเรื่องเขาก็เลือกจะไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็นท่าที่ไม่เป็นท่าปกติ เป็นทรงแบบ พูดแบบไม่เกรงใจกันก็คือไปทางหนังรางวัลนะฮะไปทรงแบบ เล่นท่าไปทางแบบ จะได้รับความชื่นชมอ่ะ กูไป way นี้เดี๋ยวไม่ไป way ตลาดดีกว่า ไป way แบบ act art หน่อยดีกว่า <laughs> อะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งก็ได้ผลนะ ได้ผลมันทำให้ The Batman ดูมีความ น่าสนใจในแบบของตัวเองครับ ผมอยากเทียบกับไอ้นี่มากกว่าฮะ คือถ้าเราไปเทียบกับหนังมาเวลเนี่ยมันดูไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ แต่ว่า ดู The Batman แล้วทำให้นึกถึงตอนแซ็ก สไนเดอร์พยายามจะทำ Watchmen ฮะ คือ Watchmen เนี่ยมันมีมวลสารของความเป็นหนังซีเรียสอยู่แล้ว แล้วมีความเป็นแบบเอาซูเปอร์ฮีโร่มาทำให้ดูเป็นความพิลึกพิลั่นอยู่แล้ว เนื้อหามีความจริงจังมากๆ เหมือนกันนะ The Batman ก็ไปท่าทีนั้นครับ แต่ The Batman ทำออกมาได้ ในเส้นความเป็นหนังสืบสวนที่เรารู้สึกมันไม่สมบูรณ์เนี่ย เอ้ยแต่ความเป็นภาพยนตร์ของมันมันก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะ แล้วผมรู้สึกว่าดีกว่า Watchmen ฮะ Watchmen ที่แซ็ก สไนเดอร์ทำนะ มันจะไปต่อแบบไหนไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่า เอ้ย ถ้ามาทางนี้แล้วคนชื่นชอบ ครั้งต่อไปมันต้องทำได้ดีมากๆ แน่ ๆ เลยอะ ออกมาน่าจะกลายเป็นแบทแมนที่ ตอนเนี้ย ถามว่ามันไปเทียบเท่าไอ้ Dark Knight Trilogy ของคริสโตเฟอร์โนแลนได้หรือยังเนี่ย คำทำนายเขาบอกกันว่ามันน่าจะไปถึงได้ครับ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ ถ้าถามผมนะ ผมว่ายังไม่ใช่วันนี้ แต่ มันเสี่ยงกว่าฮะพูดก็พูดเถอะสิ่งที่แมตต์ รีฟทำเนี่ยมันเสี่ยงกว่าสิ่งที่คริสโตเฟอร์โนแลนทำ ถึงโนแลนจะจริงจังแบบไหนจะตีความโจ๊กเกอร์ออกมาฮีเลเจอร์เล่นดีมีการเล่นมุมจิตวิทยามีความโหดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่แบทแมนของคริสโตเฟอร์โนแลนตั้งแต่ Batman Begins มาจนถึง The Dark Knight The Dark Knight Rises ทั้งหมดเนี่ย มันก็ยังคงมีความเป็นการ์ตูนอยู่ดีครับมันก็เป็น comic อยู่อ่ะมันมีแก๊งนินจามันมีคุกแปลกๆมันมีการทำอะไรหลายๆอย่างที่ดูเป็นแฟนตาซีนะครับ แต่แบทแมนคราวนี้ที่ Matt Reeves ทำอ่ะเขาสะบัดสลัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปหมดเลยฮะ โอเคแหละมันอาจจะยังไม่สำเร็จ สมบูรณ์ตั้งแต่ภาคแรก ซึ่งของโนแลนก็ไม่ได้สำเร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ภาคแรกครับ Batman Begins ดีไหมดี แต่สุดท้ายมันมากลายเป็นงานคลาสสิกแล้วกลายเป็นอยู่ในความทรงจำของทุกคนเนี่ยเพราะว่า The Dark Knight ดังนั้นถ้า The Batman จะไปต่อแล้ว ยังหอบเอาอารมณ์ที่เป็นแบบเนี้ย เดินหน้าไปต่อ เราได้เห็นแล้วนี่ครับว่าบรูซเวนโตไปอีกระดับละมีความเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดไปบางอย่างละ เขาน่าจะไปได้ แล้วมันจะไปต่อในทางไหนไอเนี่ยน่าสนใจครับไอเนี่ยน่าสนใจ แต่ถ้าจะบอกว่าแบทแมนภาคนี้เนี่ยโอ้โหมันดูแล้วมันจี๊ดสนุกมากในการดูขณะที่ชมอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยไหมเนี่ย ถ้าให้ผมพูดว่าโหผมสนุกกับมันมากๆในการดูเนี่ยไม่ได้ฮะ น่าจะเป็นการพูดแบบที่เรียกว่าไม่จริงใจต่อผู้ฟังขณะนี้ ผมไม่บันเทิงขนาดนั้นนะฮะมันไม่ใช่หนังบันเทิงครับ มันมีความพยายามจะทำอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้หนังเนี่ยไม่สามารถ เป็นงานแบบดูแล้วโอ้โหหนุกมากเลยว่ะแบบนั้นได้ฮะ ซึ่งเขาเลือกแล้วเขาเลือกจะเป็นแบบนั้นน่ะช่วยไม่ได้ หนังมีเสียใจแทนแฟนๆ DC ด้วยฮะ หนัง The Batman ยังคงมีปัญหาอยู่หลายๆจุด ที่คุณคงจะโดนไอ้คนอื่นที่ไม่ใช่แฟน DC เนี่ยเอาไว้อำเอาไว้แซวอยู่แต่ไม่หมดแหละแต่อย่างน้อยๆกูก็เห็นนะครับว่า ทั้งแฟน DC และคนที่ไม่ได้อคติกับ DC จำนวนมากเขาก็ชอบมากๆนะซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจได้ครับ ผมเข้าใจได้ทั้งสองฝั่งเลยฮะโอเคผมยืนอยู่ในฝั่งของคนที่ไม่ได้ชอบอะไรมันมากมายนัก แต่ก็เข้าใจโอ้โหแต่ก็สัมผัสได้นะมันเป็นงานที่โอ้คราฟมันดีมากฝีมือคนทำด้านงานคราฟนะด้านงานแบบงานภาพยนตร์น่ะ ทำฉากทำสีทำอะไรพวกเนี้ยมันสมบูรณ์มากเลยเรื่องที่เล่ามันอาจจะยังไม่ค่อยโดนเท่านั้นแหละ แต่ก็สัมผัสถึงความดีงามของมันได้ แต่ผมอยู่ฝั่งไม่ได้ปลื้มกับมันมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งผมก็เข้าใจฮะถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหนี่เจ๋งมากเลยว่าสุดยอดเลยเนี่ย มันเข้าใจได้เลยนะ มันเข้าใจได้เลย ดังนั้นแล้วไม่ต้องทะเลาะกันฮะ หนังมันอยู่ในฝั่งของแต่เตือนแฟนๆ DC ไว้ก่อนนะ ว่าเขาก็อาจจะ มันอาจจะเป็นงานที่คุณโดนกระแนะกระแหนต่อไปในอนาคตนะ <laughs> เอาจริงๆนะถ้าดูกันแล้วเนี่ยดูกันหมดแล้วเนี่ยแล้วมานั่งคุยกันแบบ spoil ได้เนี่ย ไอสิ่งที่บรูซเวนกับแบทแมนทำเนี่ยมันมีอะไรให้น่าอำเต็มไปหมดฮะว่าแบบมึงทำงี้ใหม่วะ มันทำอะไรเนี่ย เอ้ยทำหนังทำไมเป็นแบบนี้วะ อ่ะแล้วตะปูอันนี้ไว้ทำไมไม่เห็นได้ใช้เลยแล้วมึงหยิบอะไรมาวะไอ้แมตต์รีฟก็ ผมไปนั่งพยายามเก็บรายละเอียดดูนะฮะแมตต์รีฟมันก็พยายามจะทิ้งนู่นทิ้งนี่เอาไว้เพื่อใช้ต่อ แต่มันก็โชว์น้อยๆอ่ะมันเหมือนคนแบบ ต้องมาคิดต่อเยอะอะฮะต้องแบบอ๋อมันคืออันนี้เหรอโอ้โหมึงบอกกว่านี้อีกสักหน่อยเถอะไม่ใช่หยิบออกมาแค่นี้ใครจะไปรู้วะต้องมานั่งอ่านในเน็ตต่อเอาผมว่ามันน้อยไปฮะถ้าจะทำก็ทำชัดๆหรือถ้าจะไม่ทำก็ไม่ต้องทำหลายอย่างมันหยิบขึ้นมามันเอ่ยถึงนิดหน่อย เพื่อที่จะเป็นแบบ คือถ้ามาเวลทำอะผมยกแบบนี้ดีกว่าถ้ามาเวลทำเนี่ย แล้วตั้งใจจะโชว์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะใช้ต่อในอนาคตเนี่ยโอ้โหไม่แทบจะถ่าย CU นะครับแล้วก็แทบจะมีการอธิบายนะครับว่าสิ่งนี้คือนี่นะสามารถทำอันนี้อันนี้ได้แต่เรายังไม่ใช้เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวหนังเรื่องหน้าเราจะมาใช้กันมันแทบจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ไอ้แบทแมนแมตต์รีฟไม่ทำแบบนั้นครับ มัน Easter egg นะฮะ หยิบขึ้นมาแต่ดันเป็น Easter egg ที่ไม่ได้แค่วางไว้นะครับ มันเอามาใช้อ่ะ มันเอามาใช้งานแต่มันก็ ผมแอบงงเลยอ่ะอันนี้ผมจะพูดแบบที่คนดูแล้วเข้าใจนะ คือผมแอบงงเลยอ่ะตอนไคลแม็กซ์อ่ะ มันหยิบบางอย่างขึ้นมาโดยไม่อธิบายเราว่ามันคืออะไรอ่ะ แล้วมันก็เอามาใช้ด้วยแล้วก็มีผลต่อการต่อมีผลต่อผลของการต่อสู้ในฉากนั้นพอสมควรเลย ผมก็งงๆฮะผมก็งงๆว่า มันทำงี้ใหม่วะ <laughs> แต่ตอนนี้ get แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ get ละไปหาข้อมูลไปหา what is the blah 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 ให้ไปหาดูแล้วก็เจอฮะอ๋อ มันคืออันนี้อ๋อถ้าไปต่ออ๋ออ๋อ อ๋อมันเอาอ๋อมันแบบนี้นี่เองเพื่อจะอ๋อถ้ามันจะเอาตัวนี้ออกมาในอนาคตอ๋อจะได้เอาอันนี้มาใช้งานอ๋อ แต่บอกไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันสปอยหนังนะครับดังนั้นแล้ว ถามว่าชอบไหมสนุกไหม ไม่หนุกขนาดนั้นครับสำหรับผมนะชอบไหมก็ ตลกดีมันไม่ได้ชอบ แต่ว่ากลับมาแล้วกลับพูดถึงมันไม่หยุดแปลกดีนะฮะมันมีอะไรให้พูดถึงเยอะฮะแบบ ตำรวจก็แทำมันทำงานยังไงวะทำไมมันเป็นแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยดังนั้น สรุป The Batman ของ Matt Reeves ที่มี robert pattinson แสดงเป็นบรูซเวนหนังหนึ่งในหนังที่เรา รอมานานแสนนานครับ สุดท้ายได้ดูณวันนี้ ไม่ได้ผิดหวังนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจกับมันอะไรมากนัก ดังนั้นแล้วเต็ม 10 เนี่ย มันให้ต่ำมากไม่ได้จริงๆเนาะเพราะว่ายังไงงานสร้างกับองค์ประกอบต่างๆเขาก็สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ ผมว่า 7 พอได้ครับ <laughs>